สวัสดีครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะคิดเหมือนกับพี่นะครับ ถ้าใครคิดเหมือนพี่นะครับ ลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าสองตัวเนี้ยถ้าดูเผินๆนะ จากสเปคนะครับ คือแบบหลายๆอย่างเนี่ยคล้ายกัน เรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึง ก็จะมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตากับในเรื่องของราคานะครับ มาที่ราคากันก่อนดีกว่า ราคานะครับตัว X M ไฟว์ เนี่ยเปิดตัวมาที่ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มาพร้อมกับเลนส์ สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ ที่เป็นชุดคิดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะพี่ได้เปรียบเทียบตัว X M ไฟว์ กับตัว แซด วี สิบ Mark ทู ไปแล้ว เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าราคาแบบใกล้เคียงกัน แต่พอดูดีๆแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน X S ยี่สิบ เนี่ยถ้า body อย่างเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้ามาเป็นชุด kit นะครับ ก็เพิ่มตังค์อีก ห้าพัน เป็น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้านับเป็นชุด kit ก็ตัว X S ยี่สิบ ก็จะแพงกว่า หมื่นหกพัน นะครับ ซึ่งส่วนต่าง หมื่นหกพัน ที่ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ย ลองมาดูว่าคุ้มค่าไหมนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกดีกับตัว Fuji หรือตัว X M ไฟว์ นะ ก็คือการที่ Fuji ทำสเปคที่ใกล้เคียง แล้วก็ลดสเปคบางอย่างลงที่คิดว่าจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องใช้เก็บไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ X S ยี่สิบ ก็ต้องยอมจ่ายแพงกว่า แต่ถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันที่ถูกลงอะไรเงี้ย X M ไฟว์ หรือ X M ห้า เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็อายุห่างกันแค่ปีเดียวเองนะ เพราะว่าตัว X S ยี่สิบ นะเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว เมื่อประมาณช่วงกลางปีนะครับ ส่วนตัว X M ไฟว์ เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เอง ถ้านับเทคโนโลยีจริงๆก็แทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ตัว resolution ของกล้องความละเอียดนะครับ ทั้งคู่นะมีความละเอียดเท่ากันนะที่ ยี่สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน คือเป็น X-Trans CMOS สี่ นะครับ ขนาดเท่ากันเป็น เอ พี เอส ซี เหมือนกัน ก็จะต่างกันตรงที่ตัว X M ไฟว์ เนี่ยเป็น Style Range Finder นะครับ แต่ไม่มีช่องมองภาพนะ ซึ่งตัว X S ยี่สิบ เนี่ยจะเป็น เอส แอล อาร์ Style นะครับ แล้วก็มีช่องมองภาพด้วย นี่คือ หนึ่ง ข้อแรกนะครับที่เป็นข้อได้เปรียบ ส่วนข้อที่สองคือระบบกันสั่นครับ ไอ บี ไอ เอส ซึ่งตัว X S ยี่สิบ เนี่ยมีระบบกันสั่นในตัว In Body Instabilization นะครับ ไอ บี ไอ เอส เนี่ย ซึ่งของ X M ไฟว์ เนี่ยไม่มี อันนี้คือสิ่งที่พี่พูดถึงเมื่อกี้คือมีบางอย่างที่จำเป็นต้องมี แล้วก็ตัดบางอย่างที่ต้องเพิ่มเงินต้องเพิ่มราคาใช่ไหมซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะได้ระบบ ไอ บี ไอ เอส นะครับ ตัว X S ยี่สิบ นี่ก็ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างมากนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีก หมื่นหกพัน มันคุ้มค่าที่จะจ่ายไหม มีช่องมองภาพละหนึ่ง มี ไอ บี ไอ เอส อีกหนึ่งนะครับ ส่วนอย่างที่สามก็คือในเรื่องของวิดีโอ ซึ่งทั้งคู่นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ หกจุดสอง เค นะครับ แล้วเป็น Open Gate เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งคู่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ หกสิบ พี นะครับ ซึ่ง หกสิบ พี ของ เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ เนี่ยจะเป็น โฟร์ เค แบบไม่ crop นะครับ แต่ถ้า โฟร์ เค หกสิบ พี ของ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยจะถูก crop ลงไป หนึ่งจุดหนึ่งแปด อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งของ เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ นะครับ ในเรื่องของวิดีโอ ส่วน Full เอช ดี นะครับ ทั้งคู่ทำได้เท่ากันที่ สองร้อยสี่สิบ พี ส่วนอย่างที่สี่นะครับ เป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนที่เน้นทางด้านภาพนิ่งนะ เพราะว่าตัว เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ เนี่ยจะมีแฟลชในตัวนะครับ ซึ่งก็ถ้าถามพี่นะ ถ้าเป็นพี่ พี่อาจจะไม่ได้ใช้แฟลช pop-up ที่อยู่ในกล้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับบางคนอาจจะจำเป็นในยามฉุกเฉินนะครับ การมีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ของ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยไม่มีแฟลชในตัวนะครับ แล้วก็อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้พี่รู้สึกว่าเป็นข้อจำกัดของ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นะครับ ที่ต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้แค่ สามร้อยสามสิบ ภาพนะครับ ซึ่งณวันนี้จริงๆเทคโนโลยีของแบตเตอรี่น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งของ เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ เนี่ยต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ สามารถถ่ายภาพได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ภาพนะครับ ก็ถือว่าต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปร่างขนาดและน้ำหนักนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าตัว เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ เนี่ยจะมีขนาดและรูปร่างที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ น้ำหนักของ เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะ ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า กรัม อ๋อ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ จอแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นจอแบบ Flip Screen เหมือนกัน เป็น Touch Screen เหมือนกัน Fully Articulate เหมือนกันนะครับ แต่ของ เอ็กซ์ เอส ยี่สิบ จะมีความละเอียดมากกว่านะ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้าน dot นะครับ ส่วนของ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยจอมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้าน dot นะครับ ก็ความละเอียดของจอน้อยกว่านะครับ แถมไม่มีช่องมองภาพด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดที่น่าคิดเหมือนกันนะ ส่วนสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าทั้งคู่มีสเปคที่เหมือนกัน มีสเปคที่ใกล้กันหรือเหมือนกันเลยก็ว่าได้ก็คืออ่ะอย่างแรกค่า ไอ เอส โอ ทำได้เหมือนกันนะที่ต่ำสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ขยายได้เท่ากันจาก ไอ เอส โอ แปดสิบ นะครับถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ก็เหมือน Copy กันมาเลย สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เท่ากันนะครับที่ แปด เฟรมต่อวินาที แล้วก็ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ได้ที่ ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีเหมือนกัน มีจำนวนจุดโฟกัสเท่ากันนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด แล้วก็ระบบ support งานวิดีโอที่เหมือนกันนะ มี Vlog Mode เหมือนกัน มี Product Priority มี Defocus นะครับ สิ่งที่มา support งานวิดีโอนี่ทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าถ้าจะเลือกนะครับ จริงๆทั้งคู่ก็ดีพอๆกันนะครับ ก็จะมีแค่ ห้าหก อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้ว่าถ้าเรายอมจ่าย ถ้าเราจ่ายไหวนะเพิ่มตังค์เพิ่มเงินอีก หมื่นหกพัน นะครับ แต่ถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัดพี่ว่าตัว X-M5 ก็เป็นกล้องทางเลือกนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งของ Fuji นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่ไม่ควรลืมนะก็คือความเป็น Fuji ความที่มีฟิล์ม simulation นะครับ ใครที่ชอบสิ่งนั้น พี่ว่าณวันนี้นะครับเลือกตัวไหนก็ไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินในกระเป๋าหรือ budget ที่เรามีนะครับเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเรามี budget ที่เพียงพอนะครับตัว X S ยี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีมากกว่า แต่ถ้ามีงบประมาณจำกัดนะครับตัว X M ห้า ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะครับ มาถึงตรงนี้ใครคิดอะไรหรือรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย แล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ